สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็มาถึงได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ แต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้นะคะ เราก็เลยมากินข้าวเที่ยงกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ไม่รู้
something ค่ะ จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าบรรยากาศดีมากนะคะ อากาศเย็นๆประมาณ ยี่สิบหก องศา อากาศดีนะคะ เดี๋ยวข้าวมาแล้วถ่ายใหม่ มืดจัง
ご機嫌に過ごしたい。取ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように。
เรากินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังไปที่ร้าน ปีโน่ <laughs> เหรอ ชื่อร้านอะไรวะ ปีโน่ลาเต้ เป็นแบบว่าร้านกาแฟที่มองเห็นวิวข้างล่างได้นะคะ แต่ว่าถามพ่อว่าชื่อร้านชื่ออะไรกันแน่ พ่อบอกชื่ออะไรนะป๊า
เปียโน
ป๊าบอกชื่อเปียโนลาเต้ ก็น่าใช่เหรอวะ <laughs> ไม่น่าใช่ ก็เลยคิดว่าน่าชื่ออะไรสักอย่าง คลับคลายคลับคานี่แหละ เราลองไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ลุยค่ะ กินชาและขนม นี่คือขนมที่เราสั่งนะคะ เป็นเบอร์รี่ชีสเค้กเฮ้ย
อร่อยกว่าของไหมอ่ะ
พี่ฟูสั่งชาเขียวแล้วบอกว่าอร่อยกว่าที่หนูทำ อะไรวะ
มันอร่อยกว่าจริงๆมึงกินดิ
มันก็ต้องอย่างนั้นสิ ก็เขาทำร้านชา
เอามาเชฟมึงลอง
อะไรจริง <laughs> ไม่สั่งเป็นเออไอซ์ทีเบอร์รี่อะไรไม่รู้
อันนี้อะไรเนี่ย
อืม กินแล้วตื่น กินเค้กเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูวิวข้างล่าง แดดแรงมาก แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าทำให้หนูหายหนาว อันนี้คือชาที่เรากินไปได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าแดดแรงแล้วก็ลมพัดแรงมากก็เลยคิดว่าถ่ายรูปไม่น่าจะไม่น่าจะสวยนะคะ ก็เลยเก็บเป็นวิดีโอมาฝากแล้วกันนะคะ
に過ごしたい。
นี่เรามาเที่ยวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ
一つ二つ選ぶように身にまとった。
นี่นะคะเราก็ถึงที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นประติมากรรมข้างหลังนะคะ นี่น่าจะเป็นองค์ประธานนะคะ ซึ่งหนูไม่แน่ใจว่าเขาเป็นพุทธแบบไหนนะคะ เพราะว่ามันมีลักษณะของการคล้ายกับเป็นเทพเจ้าเทพเทวดาหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปฝั่งนู้นด้วย แต่เดี๋ยวเราชมความงดงามของสถาปัตยกรรมที่นี่ก่อนเราจะขึ้นบันไดไปค่ะ ความพิเศษของวัดนี้นะคะก็คือสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยจะตกแต่งเป็นเหมือนเอาหินหรือว่าพวกอัญมณีหรือมีถ้วยเบญจรงค์เนี่ยมาตกแต่งก็จะมีความเป็นสีสันที่แตกต่างกับวัดปกติทั่วไปที่เราจะเห็นกัน อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของสถาปัตยกรรมของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ภายในก็จะมีเป็นพระธาตุของหลาย ๆ ที่นะคะ มาให้เราสักการะแล้วก็บริจาคตามกำลังศรัทธาได้ตรงนี้ก็คือจะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดนะคะ ก็ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะคะ เราสามารถไหว้พระธาตุอยู่ที่นี่ได้เลย ครบทุกปีนักษัตริย์ค่ะ
ご機嫌に過ごしたい。取ること会うこ日々の小さな幸せ。一つ二つ
นี่คือบรรยากาศห้องครับ
身にまとったエスエヌエスの
เรานั่งเล่นกันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็กำลังออกไปที่ร้านตะกอ ตักหมอตะกอเลยวะตักหมอนะคะ มันจะมีของเด็ดของดังของอร่อยก็คือขาหมูมันโถนะคะ อยากกินมาก อยากกินมาสักพักแล้ว เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วจะถ่ายมาให้ดูอีกที ตอนนี้ขออนุญาตนั่งรถก่อน แล้วค่ะโรงเตี๊ยมเขาค้อสั่งกับข้าวเรียบร้อย มีมีความแบบว่าจีนมากนะคะ เหมาะกับเราที่จีนสุดๆ ใส่เสื้อกั๊กมาด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มจะเย็นตอนนี้ ยี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ ยี่สิบสามแล้วเหรอ คิดว่ามันน่าจะลงเรื่อยๆ ก็เลยต้องกันหนาวนิดนึง แล้วเราก็ได้วิวแบบว่าสวยมากครับ เขาบอกว่าที่นี่จะมีดนตรีสดตอนประมาณหกโมงหกโมงเย็น แต่เรามากินกันตอนสี่โมงครึ่ง ก็ไม่เป็นไร เน้นอิ่มค่ะครับ เราสั่งเป็นเอ่อผัดเห็ดหอมสดน้ำมันหอย แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็มีขาหมูมันโถ แต่ยังไม่มาเสิร์ฟ แล้วก็ต้มยำปลาคัง <laughs> แล้วก็ไก่ทอดสมุนไพร <laughs>
おること会うこと日々の小さな幸せ。
เดี๋ยวนั่งรถมานี่กลับห้องค่ะ ไปก็ก็ขี่ม้าเร็ว
身にまとったエスエヌエスの
เราเดินเข้าห้องพักแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ซื้อของกินของใช้เล็กน้อยจากเซเว่น แล้วก็กลับห้องพัก ท้องฟ้าสวยมาก อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ องศา หนาวนะทุกคน อาบน้ำเรียบร้อยนะคะ เป่าผมแห้งแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะดูละครสักพักหนึ่ง แล้วก็นอน เป็นเวลาแห่งการพักผ่อน ดีเช้าวันที่สอง ตอนนี้หนาวมาก อุณหภูมิ สิบห้า องศาค่ะทุกคน เอิ่ม สภาพขอโทษนะ ยังไม่ได้ทาลิปสติกหน้าซีดแต่ต่อ ต้องยืมเสื้อนาก่อน เพราะว่าชุดกันหนาวมาอยู่บนรถ หนาวมากครับ บนรถคือมีน้ำค้างขึ้นเลย ปังมาก sister สิบห้า องศา น้ำมูกไหลตลอดเวลา ไปครับ ไปครับ เช้านี้กินเป็นข้าวต้มกับโอวัลตินร้อน กินก่อน กินข้าวเสร็จแล้วครับ เรากำลังเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยว วันนี้มี plan ว่าจะไป เราจะไปเที่ยวกันเจ็ดที่เลย ยอดมากนะคะ โชคดีที่มันเป็นทางเดียวกันหมดดังนั้น เราจะไม่ต้องเดินทางไกลมากนะคะ ที่แรกจะเป็นที่ไหนนั้น ไม่มีใครรู้นอกจากป๊าป๊า เดี๋ยวเรารอถึงแล้วเราค่อยว่ากันอีกที ขอตัวไปชมวิวรับลมยามเช้าที่อุณหภูมิ สิบแปด องศา นี่ค่ะ ที่แรกที่เรามาก็คือจุดชมวิวกังหันลม สวยมาก หนาวด้วย นี่ค่ะ เรามาอยู่ที่สวนดอกไม้ข้างบนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีดอกไม้มากมาย เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายกับดอกสีม่วงตรงนู้นก่อน ดีไหม ไปกันเถอะ จริงๆอ่ะ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับดอกไม้ เพราะว่าที่บ้านไม่ชอบ แต่หนูชอบนะ แต่ว่าที่บ้านไม่ชอบ ป๊าป๊าชวนไปถ่ายรูปกับนั่นน่ะบันได เดี๋ยวก่อน เอาไว้ตอนจะออกแล้วกัน ไปถ่ายรูปกับดอกไม้ก่อน เดี๋ยวมาทุกคน นี่นะคะ บนจุดชมวิวที่มีกังหันลมเนี่ยเขาก็จะมีร้านค้าแล้วก็ไร่อะไรอย่างเงี้ยมากมายให้เราทำกิจกรรมต่างๆ อาจจะมีมีชิงช้าแล้วก็ชิงช้ามากมายค่ะ
นี่คือสตรอเบอรี่ที่เราซื้อเมื่อกี้นะคะ ลูกใหญ่มากนะ แล้วก็ดูเหมือนจะฉ่ำ น่าจะหกนิดนึง ต้องกินแบบยัดเข้าไปทั้งอันเลย อร่อยมาก ฉ่ำมากเลย มีความสุข ชาเขียวแอปเปิล หน้าตาดูแบบใส่สีเยอะมากเลย
นี่เราอยู่ที่ไปรษณีย์เขาค้อนะคะ เป็นที่ทำการไปรษณีย์ที่สูงมาก มีคนกางเต็นท์ด้วยนะคะ ที่ไปรษณีย์นะคะตอนนี้เรามาอยู่ที่ฐานยิงสนับสนุนอิทธินะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธอยู่ที่เขาค้อนะคะ นี่นะคะคือป้ายที่เขาจะบอกประวัติความเป็นมา จริงๆมันก็คือกองกำลังที่เอาไว้สู้เพื่อรบกับฝั่งคอมมิวนิสต์สมัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร คืออาวุธนะคะที่ใช้ในการปราบปรามกองกำลังคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น ก็จะมีทั้งปืนกล รถถัง เฮลิคอปเตอร์นะคะ อันนี้คือซากของเฮลิคอปเตอร์นะคะ เขาบอกว่าเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปนี้ได้ถูกกองกำลังของคอมมิวนิสต์เนี่ยยิงสู้นะคะ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะคะ ก็เลยตกเป็นซากค่ะ นี่คือปืนใหญ่นะคะ ชื่อว่าปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมาจนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นช่วงที่สถานการณ์โลกก็คือมีสงครามเย็นเกิดขึ้นระหว่างฝ่ายผู้นำโลกเสรีอย่างสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างสหภาพโซเวียตนะคะ ทางประเทศไทยเราก็เป็นพันธมิตรกับอเมริกานะคะ แล้วก็ได้รับทุนมากมายจากอเมริกาเพื่อเอามาพัฒนาประเทศแล้ว แล้วก็นโยบายอย่างหนึ่งที่ประเทศไทยต้องทำด้วยก็คือเป็นการต่อต้านขบวนการคอมมิวนิสต์นะคะ ที่จะเข้ามาแทรกแซงในภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยนะคะก็เป็นอีกยุทธศาสตร์ที่สำคัญหนึ่งของฝ่ายโลกเสรีอย่างสหรัฐอเมริกาในการต่อต้าน แล้วก็เป็นเหมือนกับประเทศหนึ่งที่จะต้องยังคงหยัดยืนเป็นโลกเสรีท่ามกลางคอมมิวนิสต์นะคะ อันนี้คือเกร็ดความรู้ที่ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าทุกคนสามารถไปเช็คข้อมูลกันได้เพิ่มเติม ลมเย็นมากเลย ที่นี่ก็มีเครื่องบินแล้วก็ซากอาวุธ ไม่ใช่ซากเลยซ้ำก็เป็นอาวุธ ลมแรงมาก มีวิวสวย คือชื่อของปืนใหญ่นะคะ เขาตั้งชื่อได้น่าสนใจมากนะคะ เนื่องจากเราเป็นเด็กอักษรศาสตร์นะคะ จะมาวิเคราะห์กันนะคะ ชื่อปืนใหญ่นะคะ ชื่อว่าพระพิรุณแสนห่านะคะ เป็นการเปรียบเปยนะคะ ว่าปืนใหญ่นี้นะคะ ยิงได้รัวมากอย่างกับพระพิรุณก็คือฝนใช่ไหมคะ อันหนูคิดว่าอาจจะเป็นการที่เทียบกับว่าปืนใหญ่เนี่ยสามารถโจมตีได้เหมือนกับฝนตกลงมาแสนห่า คือรุนแรงมาก เยอะมาก รัวมากนะคะ อันนี้เป็นการตั้งชื่อที่น่าสนใจนะคะ เพื่อนๆจะมาเอาไปวิเคราะห์ต่อได้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่พระตำหนักเขาค้อค่ะ แต่ว่าเพิ่งจอดรถเสร็จเดี๋ยวจะต้องเดินไปตรงนู้นนิดนึง
เนี่ยค่ะปกติเขตพระราชฐานตรงพระตำหนักก็จะเปิดให้เข้าได้ตอนเวลาหกโมงถึงหกโมงเย็นแต่ว่าแต่ว่าเรามาคราวนี้แล้วเขาไม่ให้เข้านะคะเพราะว่าน่าจะสถานการณ์โควิดก็เลยปิดค่ะ อากาศดีมากนะคะทุกคนแสงสวยมากแบบหนูคิดว่ามันเป็นแสงแดดที่มันดูเย็นๆเหมือนอยู่ภาคเหนือมันอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยถ้าหนูบอกว่า Hi everyone I'm living in Canada ไม่อยากเชื่อใช่ไหมก็มันก็สวยอยู่นะมันดูแบบว่าป่าป่าสน เราเดินมาตรงจุดชมวิวพระตำหนักเขาค้อศูนย์กิโลมีหลักกิโล ที่นี่เขาจะแบบมีชิงช้าเยอะมากนะพี่ชายก็ไปยืนเป็นแบบเรียบร้อย ค่ะเราอยู่ที่น้ำตกสีดิดแต่ว่ายังไม่ถึงน้ำตกเพราะว่ามากินน้ำตกก่อน <laughs> กินส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำที่ยังไม่มา นะคะข้างหลังนี้คือน้ำตกสีดิดค่ะก็เป็นน้ำตกที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะจะเห็นได้ว่าเราถอดเสื้อกันหนาวอีกหนึ่งชั้นออกแล้วเพราะว่าอุณหภูมิเริ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาก็ไม่ค่อยเย็นมากถ้าเทียบกับเมื่อเช้าที่อุณหภูมิแค่ สิบสี่ สิบห้า อะไรเงี้ยดูเย็นเดี๋ยว
ลงมาเล่นไหม
ไม่เอาอ่ะกลัว
พอเราไปน้ำตกเสร็จแล้ว เราก็กลับมาห้องพัก เพราะว่าเราออกจากที่พักกันตอนประมาณเจ็ดโมงง่วงมากทุกคนก็เลยคิดว่ากลับมานอนก่อนดีกว่า Good night ทุกคนขอหลับก่อน ตื่นละ
มากินข้าวที่ร้านไร่สองเราค่ะอยู่ใกล้กับโรงแรมประมาณแปดร้อยเมตรจริงๆเขามีรถกอล์ฟรับด้วยนะนี่คือรถกอล์ฟมันตุกๆเลย
กินข้าวเสร็จแล้วจ้า กลับโรงแรมกันดีกว่า ฮิฮิ
เดี๋ยวเรากลับห้องที่นี่บรรยากาศดีนะคะอาหารก็อร่อยด้วยค่ะแล้วก็มีดนตรีสดด้วยใครที่สนใจนะมาเที่ยวเขาค้อก็มากินได้ไร่สองเราอร่อยถึงห้องพักแล้วนะคะแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ดูทีวีค่ะเพราะว่าพวกเราติดละครมากช่วงนี้ที่มาเที่ยวเนี่ยมันเป็นช่วงสิ้นปีที่ช่องสามเขาจะเอาละครเก่าๆมารีรันยาวๆซึ่งก็เป็นเรื่องกรงกรรมนะคะในช่วงนี้ก็เลยติดมากทั้งละครก่อนข่าวอย่างเรื่องเพียงผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษหรือวิเศษวะผู้วิเศษกับเรื่องกรงกรรมดูยาวๆไปตั้งแต่หกโมงถึงห้าทุ่ม ไม่ต้องทำอะไรแล้วแกไปดูก่อนนะ
Good night เราดูละครเสร็จแล้ว บาย
ดีทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่เรากำลังจะเดินทางกลับหนาวมากน้ำมูกไหลหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้าก่อนแล้วก็น่าจะกลับแต่ไม่รู้ว่าจะต้องแวะเที่ยวไหนอีกไหมน่าจะแวะมั้งโอเค ไปแล้ว ซื้อของกินกลับบ้าน
Best one for you.
ว้าว ดูนะคะสตรอเบอรี่ร้านนี้น่ากินมากๆค่ะ ลูกใหญ่มาก ใครที่สนใจนะคะมาซื้อได้ค่ะ ที่เพชรบูรณ์ร้านไร่ประดับพรค่ะ แม่ค้าอินเตอร์ค่ะ แม่ค้าพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย very good จ้า <laughs> เรามาโผล่กันอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติศรีเทพอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรี ก็คือเป็นทางกลับเข้ากรุงเทพนะคะ ขอเดินแบบ เป็นห้องโบราณวัตถุนะคะ แล้วก็จะมีของมากมายจากยุคที่เป็นศรีเทพได้รับอิทธิพลจากทวารวดีนะคะ แล้วก็มีทั้งที่เป็นได้รับอิทธิพลจากขอมหรือว่าเขมรนะคะ ก็จะมีเป็นศิวลึงหรือว่าโยนีใช่ค่ะ คือสุริยเทพนะคะ เป็นเทพทางพราหมณ์ฮินดูอันนี้ก็น่าจะได้รับอิทธิพลจากขอมมาเช่นกันนะคะ ส่วนนี้คือรูปสลักของพระสุริยเทพอีกอันหนึ่งนี่ก็เช่นกันค่ะ ค่ะมาถึงสถานที่แรกนะคะ คือปางสองพี่น้องนะคะ ก็จะเป็นเขมรโบราณนะคะ เป็นศิลปะแบบบาปวนเขาเนี่ยเอามาใช้ทั้งศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็มาใช้กับพุทธมหายานในระยะหลังด้วยนะคะ นี่นะคะ เดินเข้ามาในซุ้มแล้วก็จะพบโยนีอยู่ตรงกลางเลยนะคะ นี่นะคะเราอยู่ที่ตรงที่เขาเรียกว่าเขาคลังในนะ ตรงฐานนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีลวดลายปูนปั้นนะคะ ที่เป็นรูปคนแคระนะคะ ก็คือรูปนี้ค่ะ แล้วก็รูปนี้ด้วย นี่นะคะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้อ่านใบความรู้นะคะ เขาบอกว่าลวดลายปูนปั้นก็จะมีรูปคนแคระสิงห์ลิง แล้วก็ควาย เดินมาอีกจุดหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะสมบูรณ์นะคะ ยังเห็นชัด ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นลายคนแคระแหละหนูว่า ส่วนนี้น่าจะเป็นลิงนะคะ แล้วนี่น่าจะเป็นสิงห์นะ ปังมาก นี่นี่นี่รูปควายครับผม อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะ แต่ว่าแดดร้อน มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ที่นี่น่าเสียดายตรงที่ไม่มีป้ายบอกตรงที่บริเวณนั้นเลย เขาจะมีแค่ตรงศูนย์ให้บริการความรู้ศูนย์อะไรไม่รู้เสนอความรู้อะไรสักอย่างที่เขาเรียกเขาแบบนั้นนะ แล้วก็มีป้ายเอาไว้ แต่ว่าไม่ได้มีแบบเป็นโบรชัวร์แจก หรือว่าตรงบริเวณพื้นที่นั้นจริงๆก็ไม่มีป้ายบอกว่าคืออะไรนะคะ ก็ถ้ามีก็จะดีมากเลย เรามาถึงบริเวณปางสีเทพแล้ว ก่อนที่เราเดินไปถึงตัวพระปางนะคะ เราก็จะเจอซากของชิ้นส่วนของปราสาทหรือว่าซากอะไรสักอย่างที่เขาเอามาวางไว้ตรงนี้ด้วย สถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยอิฐหินอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่นานมากนะคะทุกคน ค่ะพี่ชาถามว่าทำไมศิลปะแบบเขมรถึงไม่มีพระพุทธรูปเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยศิลปะแบบเขมรนะคะ เมื่อเข้ามาในไทยเนี่ยมันจะมีเข้ามาสองทางก็คือมีทั้งเป็นแบบพราหมณ์ฮินดู ที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียโดยตรงนะคะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากพุทธก็จะเป็นพุทธแบบมหายานนะคะ ซึ่งพุทธแบบมหายานก็จะเป็นช่วงยุคหลังๆของศิลปะแบบเขมรแล้วเราเดินใน ตัวเมืองเมื่อกี้เสร็จนะคะ ตัวเมืองก็คือบริเวณที่มีคูน้ำล้อมรอบแล้วเราก็ต้องเสียค่าเข้าไปใช่ไหมคุณลุงที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็บอกว่าหนูหนูไปดูนั่นสิเขาข้างนอกอะอยู่ไกลจากตรงนี้สองกิโลนะคะ ก็คือเขาข้างนอกนะคะ เป็นสถูปที่ตั้งอยู่นอกเมืองศรีเทพนะคะห่างออกมาประมาณ สองกิโลเมตร เป็นศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์มากนะคะ แล้วก็มาเที่ยวชมเขาข้างนอกเนี่ยก็จะไม่เสียค่าบริการด้วยนะคะเพื่อนสามารถขับรถมาเที่ยวกันได้ ยิ่งใหญ่มากเลยนะทุกคน อลังการมาก คุณน้าบอกว่าคิดว่าเมื่อก่อนนะคะบริเวณที่เราเดินกันอยู่นะคะ ที่ตรงนี้มีลักษณะคล้ายกับคอนกรีตเนี่ยเมื่อก่อนน่าจะเป็นปูด้วยศิลาแลงหมดเลย แล้วก็เขาก็น่าจะทำพื้นใหม่นะคะ เพื่อให้เราเดินสะดวกมากขึ้น เดินลงมาแล้วนะคะ จากมหาสถูปเขาข้างนอกสูงมากๆนะคะ ทุกคนถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ที่เพชรบูรณ์จริงๆเขาบอกว่าสถูปที่นี่มันเป็นศิลปะที่คล้ายกับที่นครปฐมอะไรนะพระประโทนเหรอแต่เขาบอกว่าเป็นศิลปะแบบเดียวกันนะคะ พระประโทนที่เคยขับผ่านก็จะเป็นแบบยังสมบูรณ์อยู่เช่นกันเดี๋ยวมีโอกาสจะลองแวะไปเที่ยวบ้าง
ตรงฐานโดยรอบที่เราเห็นเป็นเหลี่ยมๆมันคือรูปจำลองอาคารที่ข้างในทึบนะคะ คือเขาแต่งให้เหมือนกับว่าข้างในมันแบบเป็นฐานเข้าไปได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆคือฐานหลอกนะคะ ตอนที่เราเดินออกมาเมื่อกี้ก็คือมีคุณป้ากลุ่มหนึ่งที่เขามาบูชาแล้วก็สักการะสถูปนี้ด้วยนะคะ ก็น่าสนใจมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสถูปที่สร้างขึ้นในยุคโบราณมากๆแล้วแต่ว่าในปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีคนที่ยังมาสักการะไหว้อยู่นะคะ ก็หมดแล้วค่ะกับการเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ เฮ้กลับบ้าน เย้
ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ใช้เวลานานมากนะเพราะว่ารถเยอะมากเลยนะคะ กลับมาจากเพชรบูรณ์ใช่ไหมแล้วก็ผ่านสระบุรีสระบุรีแบบรถเยอะมากอาจจะเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะเราก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากๆนะคะ เพราะว่าโชคดีได้เจออากาศเย็นนะคะ แล้วก็พอเจออากาศเย็นๆแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบได้พักผ่อนได้เที่ยวนะคะเขาค้อเป็นที่ที่สนุกมากนะคะ แล้วก็มีอะไรเยอะแยะให้ให้ทำมากมายยังมีอีกหลายๆที่เลยที่เหมือนไม่ได้ไป แล้วก็คิดว่าหลายๆคนถ้าไปก็อาจจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันจากเหมยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็จะมีพวกกิจกรรม adventure ต่างๆ อีกมากมายใช่ไหมโหนสลิงขับรถ เอ ที วี หรืออะไรพวกนี้ แต่ว่านะคะทริปนี้ของเหมยก็จะเป็นทริปแบบกินลมชมวิวดูธรรมชาติ เออแต่รู้สึกดีนะ เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์มากๆนะคะ แล้วก็วิวที่เขาค้อแบบสวยมาก แดดก็ดีแบบถ่ายยังไงก็สวยอะหมายถึงแบบถ่ายรูปวิวอะไรเงี้ยนะ เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศ สนุกมากก็ยังไงก็ตามนะคะ เที่ยวในช่วงนี้เนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ยังมีการระบาดของโรคโควิดอยู่ แต่ว่าพวกเหมยก็ใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้จากวิดีโอที่จะใส่หน้ากากตลอด ยังไงถ้าใครไปเที่ยวในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้สักนิดว่าสำหรับข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เหมยได้พูดไปไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขข้อมูลหรือเพิ่มเติมข้อมูลที่น่าสนใจที่อยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนรู้ได้เลยด้านล่างนะคะ เพราะว่าเหมยก็พูดจากความทรงจำของเหมยที่
มันก็ค่อยๆหายไปตามกาลเวลานะคะ <laughs> ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมากๆนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะสำหรับ vlog นี้ค่ะแล้วนะคะบ๊ายบาย